เฮ้ย ปวดขี้ เฮ้ย ปวดขี้นี่ เฮ้ย เฮ้ย ปวดขี้นี่นะ เข้าจั่งใดนี่ โดนนี่ชั่วโมงกว่าเลยนี่ เฮ็ดหยัง
ขี้อยู่ ขี้อยู่
ขี้อยู่ เอาซั่น กูไปห้องน้ำใหม่ก็ได้ดอก
กูโดนตั้งโทษสามมื้อ
เอ้ย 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 no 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 โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย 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 โอ้ โ no
เออ มึง กูเหงาว่ะ ผัวกูก็ไม่อยู่บ้าน หลายวันละ อ๋อ ไม่มีเสียงอะไร พวกเก็บของเก่า น่าจะเล็กอะ น่าจะเล็กนิดเดียว มาหากูหน่อยดิ กูเหงาอะ เสียงพวกเก็บของเก่าอะ น่าจะนิดเดียวนะมึง กูว่า น่าจะเล็กนิดเดียว ใช่ มาหากูเร็วๆ นะมึง กูเริ่มเหงาแล้วอะ อย่าลืมนะมึง กูรออยู่บ้าน
ผมไม่ลึกนะครับ
ฟ้าวไปเลย กูบอกแล้ว ฟ้าวไป ไป ต้องมาดันขึ้นรถขึ้นเรือตรงนี้ เอ้ย ใจเย็นก่อนก็ได้ พักเที่ยงก่อน เที่ยงแล้ว
ฮ้อนอยู่เลย
เออ เอา จักบ่าย จัก 30 นาทีจังไป เออ
นั่งพัก